บดาท่านเพื่อนแท้ธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญาโยงพุทธมริสต์ต่ความจริงวันนี้คอยยังไม่ดีมากถ้าการพูดคละกันไปมากย้อดเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อยวันนี้ตอนกลางวันก็ต้องตรงนอนเกือบวันแต่ด้ว่ามาถึงเวลาแนะนำกัน ก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันห้าไม่มีความสำคัญวันนี้จะได้นำเอานรกพิเศษซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรกแปดขุมหรือว่านรกบริวารได้วย,โยมโลกิยานรกนรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรกคำว่าโลกันตะ แรลว่าอยู่ที่สุดของโลกจัดเป็นนรกคุมพิเศษและทั้งกล่าวว่าเป็นนรกคุมใหญ่ลักษณะของนรกคุมนี้มีอาการแปลกประหลาดกว่านรกคุมอื่นๆเพราะว่านรกคุมอื่น,นมีการลงโทษโด้วยความร้อนแต่ถ้าว่านรกคุมนี้มีการลงโทษโด้วยความยิน เนื่อต่างกันตรงนี้ <c oughs> และสถา,านที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วท่านบอกว่าอยู่นอกจัก,กรวาลคํา่่าจักรวาลก็คงจะเป็นจัก,กรวาลของนรกคือสถา,านที่ตั้งของนรกคุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสาม ท่านกล่าวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากระดอกปฐุมธรมชาติสามดอกกระดอกบัวภาษาบาลีท่านเรียกดอกปฐุมธรมชาติผมก็ไม่เคยชอบปูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าจะไปค้านทาไม่ได้แล้วก็ว่าของเราแบบไทยๆ <c oughs> แล้วท่านบอกว่าเหมือนกระดอกดอกบัวสามดอกเอามาตั้งติดเกนเข้าก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลาง จักรวาลต่างๆก็ตั้งชิติกันเช่นเดียวกับดอกโบชันนั้นที่ตรงท้องว่างนั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งขั้โลก,กันตะนรกแปลว่านรกอันอยู่ที่สุดขั้นโลกจักรวาลเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันรู้เรื่องไหมถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้สำหรับ โลก,กันตานรกนี้ผมมีขอได้ใบอ,อีกหน่อยหนึ่งก็เราจะมาเปรียบเทียบกันคือท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่สุดของโลกสามโลกคือหนึ่งเทวโลกสองมนุษยโลกสนรกหรือ,อยมโลกยนโลกไยมมาโลก เป็นน้ำมันโลกสามโลกนี้มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกันตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตานรกและโลกันตานรกนี้ไม่นับเนื่องเขาในนรกอะไรทั้งหมดเป็นนรกขุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตานรกแล้ว ก็จะเข้าไปเสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวจีมหานรกแล้วก็ดูว่าโทษของเขาเป็นยังไงมื่ว่ากันตามภาษาที่บาลีท่้งกล่าวไว้เสียก่อนท่้งกล่าวว่าในโลกันตานรกนั้นมีความมืดท่านล่อท้ายเป็นที่ยิ่งเนี่ผมไม่ยิ่งกับท่านล่ะเอากันมืดตือ ไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์เป็นสถานที่มืดมืดมนจริงๆเออแทนแล่หล่อสับทับๆกันแบบนี้ผมก็ลำคาญไม,ไม่ไม่อ่านก็ไม่ได้สามารถห้ามเสียซิ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจากสุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมดง่ายๆดีกว่า ไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ก็คือแสงของพระพุทธเจ้าในขณะใดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเสกสัมมาสัมพุทธญาณวันไหนวันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององค์สมเด็จพระจอมไตรลอดเไวสู่ในโลกนี้นิดหนึ่ง แวบ,บหนึ่งเหมือนกับสายฟ้าแหลบีนเวลาโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงช่วขณะหนึ่งเท่านั้นในกล่าวต่อไปว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดในโลกกันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่ายิยงนักนะผมไม่นักกันทันละแล้วก็มีเล็บมือเล็บเท้ายาวในลงท้ายว่าหนักหนาด้วย ผมไม่เอาเขาตัดออกแล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขาเป็นน้ำมันโลกกันตอนนลกนี้ขออธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเขาลูกใหญ่จริงๆแล้วก็โยูยที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิ เวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลก,กันตา์มารกนี้จะบอกให้ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออกเมื่อเดินไปตามทางทิศตะวันออกจะไปพบทางสีง่แฝงที่จากที่เราเดินไปสายหนึ่งแล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเดินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่ง อีสายทางขวาจะเป็นทางชันจากนั้นไปทางจะลู่ลงตำ่ำค่อยๆช่วยลงตำ่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยม,มโลกเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิดอื่ขออาภายัย มันยังเรออยู่ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมากมองเข้าไปภายในจะมีแต่วความมืดหาแสงสว่างไม่ได้เลยแต่้ว่าอาศัยที่เราใช้อธิษมานากายที่เป็นทิพย์อธิษมานากายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องในวันนี้ <c oughs> เรามีอาทิตสมาในกายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพย์เราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตนันรกแล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็นว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายมีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาว ใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถ้มตายไปตายมาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกันไม่ระวงังถ้ำน,นั้นมีความเย็นสูงมากผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นี้ได้เครื่องทําความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทําน้ําเป็นน้ําแข็งได้ ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลก,กันตรานรกนี่มันเย็นจริงๆ <c oughs> ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจเธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุดในสมัยที่เป็นมนุษย์ สำหรับความยิงของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่เก็บไว้ก่อนรู้ว่าจะพูดเป็นลักษณะของสัตว์ในถ้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึกเราก็จะเห็นน้ำใสเต็มไปได้วยความเย็นน้ำานเย็นมาก แต่ความเย็นของน้ํานี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้าแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วยเหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่น้ําเย็นนี่มันเป็นน้ํากรดที่มีความคมจัดลองคิดดูเย็นจัดหนาวจัดมีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลาย ร่างกายของสัตว์นันหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียวบรรดาสัตว์นันหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัสนี่มาพูดถึงอากายของสัตว์นรกทันหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก <c oughs> ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลวานรกหรือมหาโลลวานรกนรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสันนรกน้อยกว่าโลกันตานรกถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกันถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย นี่ผมพูดนี่แนะนําให้ท่านที่ได้มโนมยิธิรู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้องที่กล่าวนี่กล่าวตามพระบาลีพระบาลีนะท่านพูดไว้ไม่ผิดถ้ามังเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นน่คือเราเป็นผู้ผิดเพราะว่าเราไม่อารมณ์ของมีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพ์ เลื่องพวกเรื่องกล่าเรื่องเหลนี้มาคือพระพุทธเจ้าบรรดาสัตว์นรนกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิวเพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภคต่างคนต่างตายไปตามข้างๆขอบของอะไรของถ้ำใหญ่บรรดาแง่หินนั่นหลายที่เต็มไปหมดมันมีแง่หินเต็มไป ง่หินที่ปลายกฏหมายก็เป็นแง,ง่หินที่เต็มบปด้วยความคมเชื้อเฉียนร่างกายของสัตว์ทหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเวอเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลาเธอตั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผลาญไม่ใช่ความร้อนถูกความเย็นเผาผลาญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไป ไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินนั่นหลายที่กําลังจะทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลเบื่อาดเจ็บก็ต้องการจะไต่ไปพ่นหนีให้พ้นจากความคมของแง่หินแล้วว่าจะไปทางไหนก็าตามจะไปเกาะหินอันไหนก็าตามมันก็คมบาดตนอยู่นั่นเธอคนหลายก็กระเสือกสนเพนนื่อจะหนีความคมของหิน เป็นนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโทมกายความหนาวเหน็บเจ็บสวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องรคญครางหาอว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ในการตายไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นตายไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตนต่างคนตา่ากระเสือกระสนไปเพื่อใจพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตน บรรดาสัตว์ท้หลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสข่านปลายกฏว่าต่างสรรัตว์บางตนไปกระทบกันเข้าเมื่อกระทบร่างกายองสิ้นก,ก,กันและกันร่างกายของสัตว์ท้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความหิวอยู่แล้วก็เข้าใจว่าของทั้งหลายเหล่านั้นที่เราก็ทบเป็นอาหารต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิตเนื้อสิ่งกันอะไรกันมาได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิกเนื้อสิ่งกันอะไรกันก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กินเห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือระเท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหินกล้ามกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ําเมื่อหล่นลงไปในน้ําเราจะเห็นแค่แสนน้ําที่เต็มไปได้ความใสด้วความเย็นมีควันพุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ํากรดค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนังเหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิ้นดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ตายมีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้ น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความย็นและความแสบยังปรากฏมันดาสัตางหลายเหล่านั้นก็วิ่งก็ไหวระเสือกสนเขาหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดาบางตัวก็ว่ายไปหากลางน่นกลางถ้ำกว่าจะไปหาไอ้พักดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบากตอนนั้นถ้าเจงก,กันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีก ปล้่กันไปปลั่งกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกันตอนนี้น้ำกรดก็แผลงฤทธิ์ใหม่ค่อยๆทำลายเนื้อหนังโองสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่กำลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจกนกระทั่งหมดตัวหรือแต่กระดูกลอนจอนกระดูก็ดิ้นเร่าๆดิน้นครับไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไรมันดิ้นสุดฤทธิ์ แต่ครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่เา่นี้วหามาวหวไปไปเกาะฝั่งได้ก็ตายคไปข้างเขาก็ถูกความคมของมันได้หินนั่นหลายล่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสมนี่เป็นลักษณะอะของสัตว์นรกในโลกันตัตวนรกผมก็ขอพูดย่อยอ ย่อยพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของมบรรดาท่านังหลายที่ได้มโนยิธิจะได้หาทางสูบไปถีท่ที่ที่นั่นไปหาทางวิสูดคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันนี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์นังหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนรก นรกนี้เป็นนรกขมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็เพราะตกเพราะความเย็นเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็นไอ้กรรมก็คือกรรมอกรจรญยูไม่รู้คุณคนและก็ไม่มองเห็นโทษของคนท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำข็นไว้ ที่จต้องตกเปน็นรกคุมนี้ก็คือเคยประกอบกรรมที่ร้ายกาจหยาบช้าม,มากได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาแระการทรมานบิดามันดา้ดยการปราศจ,จากความกตัญญูรู้คุณความจริงคุณเขาบิดามันดานี่เหลือล้นถ้าเรา ไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหมไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดแต่เราก็เกิดความจริงคว่าไม่เราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเสือเกิดมาทําไม เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแต่หากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตายแต่ว่านี่ท่านผู้มีคุณเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในคันของมารดามารดาก็ประครับประคองบิดาก็พยายามทนุถนอมไม่ให้มารดาทำงานหนักเกรงว่าลูกน้อยในคันจะตาย นี่เจตนาขอขบิดามันดาดีขนาดนี้จะมานั่งพูดถึงคุณอีกสามปีก็ไม่จบเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบุชาคุณบิดามันดานี่ไม่ใช่อวดในบุชาคนคุณบุคคลผู้มีคุณไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำกินเพียงแค่ข้าวต้มสักตะบวยข้าวสวยสักตะพี นามสยดหนึ่งนี้เราก็องถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคนแต่วันดาสตัตว์ั้ายที่มาตกน,นรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของบิดามันดาเขาจึงบอกว่าเขาเย็นมากใจเขาเย็นจนกระทั่ง,งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามันดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้กางแกลง้กลงท่านได้มีความอากตัญญยูเห็นว่าบิดามันดาเล็วกว่าตนได้ แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไมง่เห็นคนนี่เริการหนึ่งอีรีเริการหนึ่งทีงก่กล่าวว่าเป็นคนที่หาคุณไม่ได้ได้แก่การคิดประทุษร้ายแต่บคุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้นครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คำว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่ในโรงเรียน คนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่วจะเป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมหากษัตริย์องค์ม,มาถึงข้าคึงคนยากจนเข็นใจข้อทานก็ตามทีอันนี้องค์สมเด็จไปกินสีกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณคนที่ให้วิชาความรู้เราและเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะ คำว่าเราเดหาเกณฑ์หนบรรดาพวกท่านนั้นหลายเป็นสัตว์ในโลกันตรน,นรกล้วก็สวยจัดหรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไปก็กกกตามใจเธอนะแต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปไปชมเราก็ไปจะไปอยู่นะพยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกน,น,นรกขุมนี้ ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปได้วยความอากตัญญูไม่รู้คุณคือไม่รู้คุณความดีของบิดามันดาประการหนึ่งไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโคครูในโรงเรียน ไม่แต่เพียงเด็กเล็กๆท้่ชี้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เราที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คําเดียวคนประเภทนี้ท่ากล่าวว่าเป็นครูแล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามีคุอย่างยิ่ง เราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตสมเวลานั้นมีคนที่จะมาสอนอัตธรรมแก่พระองค์แต่ว่าเขาเป็นคนจนเมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรมเพียงข้อธรมอธรมะคำสอนเป็นแค่สี่บาทเป็นกระถาบทหนึ่งเท่านั้น องค์สมเด็จพระพเกว,วันซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแท่นที่พระองค์เคยประทับแล้วก็พระองค์ก็ทรงสเสด็จลงมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครูในองค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณทั้งเพียงนี้ แต่ว่าบรรดาสัว์ทันงหลายที่มาเกิดในโลก,กันตนาโรนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณคือได้แก่ครูบาอาจารย์สามารถจะทำลายครูบาอาจารย,าายาาไ์ได้ทุกอย่างและทำลายบิดามารดาได้ทุกอย่างพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาว่าร้ายท่านได้อิจฉาทิสิญ,ญาท่านได้ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกันมองไม่ได้เห็นความดีของครูบาอาจารย์เป็นคนจอมอกตัญญูไม่รู้คุณคนสามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทวทัต แต่ว่าพระเทวทัตนั้นยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะาตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครูจรึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกขุมนี้ไปลงอเวจีมหานรกเพราะาตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดการาม,มีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครูนี่เป็นอันว่านรกขุมนี้ เป็นที่อยู่ของคนอากตัญยูไม่รู้คนคนคือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทำลายล้างจิตใจคือทำลายความดีของบุคคลผู้มีคนมีบิดามารดาเป็นต้นได้คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็นคือใจเขาเย็นเกินไปจนทั้งไม่มีความรู้สึกอะไร ว่าโทษอันใดที่มีเกิดแก่เราเพราออาศัยการอากตันยูไม่รู้คนๆนี้ไม่มีสําหรับเขาเพราะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อนอาระบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่องค์สมเด็จพระจินวร์ทรงแนะนํามาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อนเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนําขององค์สมเด็จพระจินวร์จงใช้มโนโมยิทธิ ติดตามคำแนะนำของค์สมเด็จพระจินาศรีบรมาสาร์เสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปดูจะได้ทราบชัดประคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมพระบรมครูจริงหรือไม่จริงเพียงใดจะว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย